ในการครอบครูเนี่ย นอกจากทักษะด้านวิชาอาคมที่จะถูกส่งสำเนาไปที่เอ็งแล้วเนี่ย เรื่องราวในชีวิตของข้าบางอย่าง ก็จะถูกถ่ายทอดไปที่เอ็งด้วย พร้อมหรือยัง พนมมือ หลับตา กูจะยกพระคาถาทั้งปวงขึ้นไว้เหนือเกศ พระครูกูจึงให้กูเป็นเอกแก่คนทั้งหลาย เอหิคลายคลายปิยังมะมะ พุทธังสละอิโสมาเรสละเอหิมาเรมาระอาคัจฉายะอาคัจฉาหิกะคะคะคะงะจะชะชะชะยะเอหิพุทธังพันธนังนะโมพุทธายะ นะผูกโมมัตพุทธธาดุง ยะกรึงอสังวิสุโล กายะพันธนังอธิธามิมัตโตมัตตังสวาหังมติ
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น